สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่ในคลิปนะคะ ดาวพฤหัสย้ายเป็นครั้งใหญ่เลย วันนี้เราจะมาทำ Pick a card นะคะ ห้ากองไพ่ให้คุณเลือก ว่าคุณนั้นสิ้นเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงสำหรับทุกคนบ้าง เราจะไม่เป็น random นะคะ เราจะทำเป็น Pick a card ให้คุณเลือก เอาเลยว่า ดวงคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เลือกกันได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อนเลือกทุกครั้งให้ตั้งสมาธิที่เป็นจิตใจที่สงบสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเลือก เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามารับชมรับฟังกับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ กองสีขาวนะคะ คุณได้ไพ่ช่อดอกไม้ ใบที่สองนะคะ สวน ใบที่สามเป็นดอกลิลลี่ ช่อดอกไม้ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงความสุข ความสวยงาม ของขวัญ การเปลี่ยนแปลงดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นของคุณจะเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่เลขที่เก้า ช่อดอกไม้ของไฮดรา ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสุข สวยงามที่อยู่รอบๆข้างตัวคุณ น้องเชอรี่เปิดไพ่ทั้งหมดสามใบนะคะ ตกใจมากๆเลย หนึ่งสำรับนั้นมีไพ่จำนวนไม่น้อยเลย แต่คุณนั้นได้ไพ่ออกมาในทิศทางเดียวกัน พี่ๆดูดูนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นช่อดอกไม้ ไพ่ที่สองเป็นสวน และอันที่สามเป็นดอกลิลลี่ แอบยิ้มนะคะ ให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสีขาว แอบดีใจแทนด้วย ขอบอกตามตรงเลยว่า เวลาน้องเปิดไพ่เองเนี่ย ในบางครั้งที่น้องไม่แน่ใจนะคะ น้องก็จะเอาอีกสำรับหนึ่งมาเปิดนะคะ พี่เชื่อไหมคะว่าไพ่อีกสำรับหนึ่งก็จะออกมาในทิศทางเดียวกัน และก็จะมีความหมายที่คล้ายคลึงกันกับกับกองแรกที่เปิดไป ตอนไลฟ์สดนะคะ ในยุคเก่าหนูก็ได้เปิดไพ่หน้าไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้อยู่ตลอดเวลาเลย ก็ คนที่อยู่ในไลฟ์ก็จะเอ่อได้ยินเรื่องราวที่หนูพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ในการเปิดไพ่ทุกครั้งนั้นหนูเปิดจริงๆนะคะ แล้วก็สับจริงๆเลย แล้วก็มาเปิด แต่อาจจะไม่ได้เอามาสับให้ทุกคนเห็น เพราะว่ามันบางครั้งมันก็เป็นการที่บางครั้งมันมันก็เสียเวลาค่ะ เพราะว่าคลิปบางคลิปมันก็ยาวจนเกินไปนะคะ ถ้าจะมาสับไพ่อีกอะไรอีกมันก็จะดูยาวเกินไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะมาฟังกันต่อเลยนะคะ จะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่าทุกคนจันจะยิ้มและอมยิ้มไปตามๆหนูเลย ใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ อาจจะอ่านเป็นนิทานนิดหน่อยด้วย ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสีขาว ไม่ว่าสถานการณ์ของทุกคน พี่ๆทุกคนที่เจอมาต่างๆมากมาย ขอให้ พี่ๆทุกคนนั้นนะคะ เป็นเหมือนเด็กผู้หญิงไฮด้าที่เจอดอกไม้ของตัวเอง ให้เจอดอกไม้ก็คือเจอความสุขภายในตัวเอง ความสุขใจของตัวคุณที่จะสามารถสร้างความสุข ความสุข โดยใช้ทัศนคติอย่างไร ทำอย่างไรเล่า เราถึงจะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ เรียนรู้ที่จะปรับตัวหาความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบๆข้างตัวเราในบางครั้งความสุขของเรา ก็ถูกคนอื่นแย่งไป เหตุใดเล่าเราถึงถูกความสุขที่เรามีนั้นถูกคนอื่นแย่งไปเล่า เราสามารถนำความสุขนั้นกลับมาให้เราได้ไหม โดยที่เรานั้นเป็นคนยื่นความสุขให้กับตัวเอง เราอาจจะพบเจอประสบการณ์ที่คนอื่นมาเอาความสุขจากเราไป อารมณ์ของคนอื่นนั้นมากระทบจิตใจเราทำให้เสี้ยววินาทีหนึ่งเราก็มีความทุกข์ หรือสถานการณ์ที่เรานึกถึงสถานการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้เรานั้นเสียใจเรากลับไป เอ่อ คะนึงถึงเรื่องเหล่านั้น เพราะความคิดในแวบหนึ่ง แต่เราเป็นเหมือนเด็กหญิงเด็กน้อยคนนี้นะคะ เด็กหญิงที่เจอช่อดอกไม้ความสุขของตัวเอง เป็นที่น่าแปลกใจมากเลยเพียงเพราะเธอนั้นมีความศรัทธาและเชื่อมั่น ที่จะดึงดูดและสร้างขึ้นภายในจิตใจของตัวเองก็คือความสุขที่สร้างขึ้นมาภายในจิตใจของตัวเอง หลังจากนี้นะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณจะพบความสุขที่เหมือนเจอดอกไม้ เหมือนเด็กหญิงไฮด้าคนนี้นะคะ แล้วเรามองบอกถึงเพื่อนร่วมงาน งานเฉลิมฉลองคนรู้จัก การรวมตัว การเปลี่ยนแปลงของผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสีขาว ในอดีตนั้นคุณอาจจะปิดกั้นตัวเอง หรือจะมีสถานการณ์ที่โชคชะตานั้นปิดกั้นบางอย่างคุณ ไม่ให้คุณได้มองเห็น หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างที่สวยงาม ไพ่ใบนี้บ่งบอกให้คุณนั้นกล้าหาญ คุณนั้นจะสามารถกล้าหาญออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณจะมีมิตรมากขึ้น คุณจะมีกัลยาณมิตรเพื่อนฝูง คุณมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่า คนเก่า คนรู้จักการรวมตัวของครอบครัว มีงานเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข ไพ่ใบที่หนึ่งกับไพ่ใบที่สองสอดคล้องกันอย่างมากเลย เรามาต่อกับใบที่สามกันเลยนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายนนี้ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ที่สามคือดอกลิลลี่ บ่งบอกไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพอใจ ความสมานฉันท์ ความบริสุทธิ์ใจ พี่ฟังมาถึงใบนี้แล้วเนี่ย พี่ต้องชอบไพ่ใบนี้เหมือนที่น้องเจอรี่ชอบมากๆเลยนะคะ มันเป็นเรื่องราวของความรักหรือความสัมพันธ์แบบใดก็ได้ ในเรื่องราวของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในอดีตที่ผ่านมา ในตอนนี้ คุณอาจจะมีความคิดเหมือนเจ้ากบตัวน้อยใบนี้ หรือเจ้าชายกบตัวนี้อยู่ก็ได้ เจ้าชายกบนั่งอยู่ในใบบัวด้วยความสงบ รอคอยความรักแท้จริง ความรักแท้จริงของเขา จนกว่าความรักแท้ของเขาจะเห็นเขา เขาพอใจที่จะเชื่อมั่นและรอคอย ช่วงเวลาหนึ่งที่รักแท้ของเขาจะมาจุมพิตเขา รอคอยความรักแท้ที่จะมองเห็นเขา เจ้าชายกบเรียนรู้ความสงบภายในจิตใจ ภูมิปัญญา จิตวิญญาณที่มีต่อความรักที่บริสุทธิ์ ที่จะมาจุมพิตเขาให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เหมือนในนิทานเรื่องเจ้าชายกบ ก็เหมือนกับเงาะป่าหรือพระสัง ไม่ว่าสถานการณ์นี้ จะเป็นอย่างไร คุณจะสามารถใช้ความเมตตากรุณาอุเบกขาความอ่อนโยนภายในจิตใจ เหมือนเจ้าชายกบ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณได้พบรักแท้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเชื่อมั่น คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอสถานการณ์เหมือนเจ้าชายกบ เพราะไพ่เนี่ยสอดคล้องกันทั้งสามใบเลยนะคะ ตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบที่สาม เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สีขาว คุณจะได้เจอช่อดอกไม้ของคุณก็คือความสุข ที่คุณเชื่อมั่นและพร้อมรับพรอันประเสริฐ ที่คุณนั้นเชื่อมั่นและศรัทธา จะสามารถเริ่มเปิดใจให้กับความสุขภายในจิตใจของคุณ ความสุขที่คุณได้เชื่อมั่น ไพ่ใบที่สองคือการรวมตัวกัน มีเกณฑ์ได้มีการรวมตัวญาติมิตร และเพื่อนเก่าคนเก่าหรือมีงานเฉลิมฉลองที่ทำให้คุณนั้นได้มีความสุขเป็นอย่างมาก ขอให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เชื่อมั่นในตนเองเหมือนเจ้าชายกบ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ แต่คุณนั้นต้องเปิดใจนำความสุขภายในตัวเองนำมันออกมา มันจึงจะสอดคล้องกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างคุณ ความทุกข์มากมายภายในจิตใจจะถูกชำระล้าง คุณจะเห็นความสุขที่อยู่รอบๆข้างคุณ ขอให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะ คุณอยู่ในช่องเคียวโกะนางฟ้าเชอรี่มิราเคิล เป็นการเปิดไพ่ทางจิตวิญญาณตื่นรู้และปาฏิหาริย์ สิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะกับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ